เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TB7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขายไอดีเกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์80,000 คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็เมื่อวานนี้นะครับผมนะผมก็ได้ stream ไปด้วยนะครับผมแต่ว่าคลิปมันไม่แจ้งเตือนนั่นเองเนาะก็สำหรับใครที่มาดูเมื่อวานนะครับผมนะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะส่วนผมนะจะ stream อีกทีนะครับในวันที่ 28 นั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะกลับมา stream ด้วยนะครับผมนะก็ใครที่คิดถึงกันก็รอเล่นด้วยกันได้เนาะก็แล้วก็คลิปเมื่อวานนะครับที่ลงไปทุกคนคือแบบวิวน้อยมากนะครับผมนะทุกคนอาจจะลืมผมหรือว่าทุกคนอาจจะแบบไม่รักผมแล้วนะครับผมนะคลิปนี้ผมก็จะทำอีกนะครับผมนะแล้วก็คลิปนี้นะครับผมนะผมขอแค่10ไลค์เท่านั้นนะครับผมนะก็ใครที่รักกันชอบกันก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมนะวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยละกันนะครับผมนะกิจกรรมแรกเนาะก็คือเป็นโชว์พิวนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้ทุกคนทำภารกิจรับ skin นั่นเองนะครับผมนะกิจกรรมเนี้ยก็คือแบบมีคนได้กันแล้วนะทุกคนคือแบบผมงงมากๆเลยนะครับมีคนได้เหรียญสุดพิวไปแล้วอ่ะทุกคนได้กันได้ไงวะบางคนแบบเก่งกว่าผมอีกอ่ะเดี๋ยวผมกดรับไปก่อนนี้ก็เป็นบัตรป้องกันดาวนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีโมจิถาวรนี่เป็นอีโมจิตีมี่ผู้น่าสงสารนะครับผมนี่เป็นถาวรเลยเนาะแล้วก็ต่อมานะครับผมนะจะเป็นกล่องสายพิวดาวไม่ลดสุดพิเศษนะครับผมนะในกล่องนี้เนาะก็คือโอกาสได้รับแพ็คสายพิวดาวไม่ลด4เท่านะครับจากกล่องนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเหรียญสุดพิวเนาะก็คือบางคนเขาได้เหรียญไปแล้วนะครับผมนะผมไม่รู้ว่าได้จากตรงไหนเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะส่วนผมก็ต้องเก็บไปทุกวันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมโอเค กิจกรรมต่อไปนะครับผมนะ GM เนาะก็เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาไม่นานเลยนะครับผมนะก็คืออัปเดตมาเมื่อวานนะเป็น 5 คูปองสุดเสียวแล้วกันนะครับผมนะผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่ในรายการก็ชอบสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะผมก็เตรียมคูปองมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็ skin เนี่ยนะบอกเลยว่าผมเคยมีโอกาสนะครับมีโอกาสเนาะที่จะสุ่มได้ skin ดีๆจากตรงนี้ไปเยอะมากๆนะครับอย่างเช่น skin ไวโอเลตชุดว่ายน้ำอ่ะผมก็สุ่มได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะในเนี่ยเนาะก็คือมันจะเล่นไม่ยากนะทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมนะครับแย่งชิงเนาะก็คือแบบมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับตามแบบคนกดอะไรเงี้ยก็จะมี1ครั้ง5คูปองนะครับผมนะ10ครั้ง50คูปองนั่นเองนะครับผมมองว่าโอกาสที่คุ้มที่สุดนะก็คือ10ครั้งนั่นเองนะครับผมนะ50คูปองนะจะมีโอกาสมากที่สุดนั่นเองนะครับส่วนระยะเวลากิจกรรมนะครับผมนะก็ถึงวันที่ 4 นั่นเองนะครับอันนี้คือแบบเพื่อนๆก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะเกินยากนะครับผมนะก็คือเราต้องกดให้ไวกดให้เร็วกดให้ทันเท่านั้นเองนะครับกิจกรรมเนี้ยผมโดนว่าเยอะมากๆนะครับผมเพราะแบบโอ้เป็นผมนะได้แล้วนะครับก็คือแบบบางทีเราก็อยากลุ้นให้มันถึงที่สุดอะเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็นี่ผมจะกดเป็น 10 ครั้งแล้วกันนะครับผมมีทั้งหมด 420 คูปองเนาะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหา skin ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มกับราคาดีกว่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองดูกันก่อนเลยนะครับที่จริง skin นาคอนเนี่ยก็สวยนะทุกคนแต่ว่ามันเคยลดนั่นเองนะครับ skin เนี่ย skin ที่คุ้มที่สุดสำหรับตรงเนี้ยก็วอลขาดก็คุ้มนะแต่ว่าผมไม่เล่นไง <laughs> คาเฟนี่อะไรเงี้ยวูคองเนี่ยไวโอเลตผมมีแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอจ้องก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองลุ้นดูก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็ตรงเนี้ยมันจะมีเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอานี่ใช่ครับผมนะคาเฟนี่นะเพื่อนๆเห็นไหมอีก150นะครับเพื่อการันตีเนาะส่วนข้างบนที่มันวิ่งอยู่ก็คือระยะเวลาของ skin นั้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดมันหมดแล้วยังไม่มีใครได้ก็คือจะไม่ได้เลยนะครับในนี้เนาะมีทั้งฮีโร่แล้วก็ skin เลยนะครับผมนะโอเคทำไมมันลดกันช้าจังวะก็มีคนเล่นอยู่แค่400กว่าคนเองอ่ะจากทั้งเกมอ่ะก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมนะมี skin เยอะแยะมากมายนะครับเทลอนัทก็มีตรงนี้ก็มีอ้าวมีคนได้ไปแล้วเหรอวะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอเคนะครับหลังนี้ผมแบบรอมาโคตรจะนานเลยนะครับผมจะขออนุญาตซื้อ skin นี้แล้วกันนะครับเป็นวูคองเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเหลือต่ำโอ้ยคนเริ่มกดเยอะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตรออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดไป ยืนยันครับผมออกไหมไม่ออกต่อเนื่องโอ้โหไม่ทัน โอ้โหภาพนิดเดียวโอเคไม่เป็นไรโอ้อะไรวะเมื่อกี้ผมเสียไปแล้วทุกคน50คูปองนะครับแต่ว่าก็ได้ลุ้นอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองลุ้นไอรีกันต่อเลยนะครับผมนะเป็น skin ไอรีเนาะซากุระฟุบโอ้โหแม่งหมดไปต่อหน้าต่อตาโอเค skin ซานิดละกันมา skin ตัวนี้ก็สวยนะครับผม ลองลุ้นเลยดีไหมผมว่านะเพราะบางคนอ่ะผมเมื่อกี้ผมเห็นแล้วคนเหลือเป็นร้อยก็ยังสุ่มได้เลยนะไม่มีใครเอาซานิดเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมัวแต่ไปซื้อ skin อะไรกันอยู่ skin ซานิดอยู่ตรงนี้โอ้ skin ลิเลน่าตัวนี้ก็สวยโอเคเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนอีกสักพักโอ้โหแม่งกดซื้อกันมั่นใจกันจังวะโอเคมา โอ้โหแม่งซื้อ skin อะไรกันครับเนี่ย โหเหลือ100กว่าแม่งกดซื้อกันได้เฉยเลยเฮ้ย งงกันเป็นแถวเดี๋ยวลองดูสุ่มตรงนี้สักทีนึงไหมเนี่ยลองเผื่อลุ้นนะโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไร <laughs> ขออีกสักทีนึงตอนนี้คือผมลองลุ้นอยู่แค่2อันนะครับก็คือคาเฟนี่กับลิเลน่าเนาะแต่ขอลองลุ้นลิเลน่าอีกสักทีนึงแล้วกันนะครับผมนะเป็นลิเลน่ามิลาดนั่นเองนะครับ skin นี้น่าจะเป็น skin ultimate หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเหลือต่ำสักเอาลองกดเลยโอ้โหไม่มาอีกอะไรวะ เดี๋ยวสักทีเฮ้ย โอ้โหเล่มนี้ถูกใช้ไปแล้วโอ้โหแม่งไม่ทันแม่งมาตอนสุดท้าย อะไรกันวะผมไม่ได้ได้เลยดวงมันไปไหนหมด โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองลุ้นคาเฟนี่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ได้แล้วก็แบบขออนุญาตทำใจสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองลุ้นดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเหลือต่ำสัก100นะครับเดี๋ยวผมจะกดนะผมไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะฮะแต่ว่าเกิดมันได้ต่อหน้าต่อตามันก็จะเสียดายนะครับผมว่าทำไมเราไม่กดเนาะโอเคลองกดไปก่อนแล้วกันไม่ออกเห็นไหม โอ้แม่งไม่ออกว่ะเร็วลุ้นเอาอีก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 โอ้โห โอ้ยมันชอบไปหมดอย่างนี้เนาะ ผมจะโดนว่าก็อย่างนี้แหละ <laughs> ตอนนี้นะครับเหลือ220คูปองแล้วนะครับผมนะก็ยังไม่ได้สัก skin เลยนะครับผมนะขอ skin หนึ่งเถอะ โอเคครับเพื่อนๆเนี่ยผมจะขออนุญาตลุ้นคาเฟนี่ skin นี้เป็น skin สุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตกิจกรรมต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราน่าจะสุ่มกันนานเกินไปแล้วนะครับผมเนาะมาสุ่มให้แบบ พอหอมปากหอมคอนะครับผมว่ากิจกรรมนี้ก็มีเกลือแล้วก็มีไม่เกลือนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะกดทันหรือเปล่านะครับผมมาลองลุ้นดูคาเฟนี่ตัวนี้จะเป็นของผมหรือเปล่า กดไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหไม่ออกเดี๋ยวขอกดอีกสักทีนึงอีกสักทีนึง จะเหลือ120คูปองลดเร็วลดเร็วลดลด3 2ลดลดอีกอีกนิด อีกหน่อย อีกหน่อย ไป ไม่ออกโอ้โหไม่ออกครับผมเรียบร้อยนะครับผมนะผมก็ดวงไม่ดีนั่นเองนะครับผมนะก็กิจกรรมนี้นะครับผมนะผมก็ยังไม่ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าใครที่ได้อะไรไปนะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนผมก็เกลือไปตาม step นั่นเองนะครับสุ่มไปประมาณ 3-4-5 รอบเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตกิจกรรมต่อไปกันดีกว่านะครับผมเนาะโอเคไปกันเลยโอเคนะครับผมนะตอนนี้เนาะผมก็อยู่ที่ทางเซิร์ฟนอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองอัปเดตกิจกรรมกันเนาะตอนนี้มีกิจกรรมสายฟรีของเซิร์ฟนอกเข้ามาแล้วนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนคือคู่มือกิจกรรมการแข่งขันนั่นเองนะครับพร้อมวิธีการเล่นทั้งหมดนะครับผู้เล่น vs ผู้เล่นเนาะเหมือนอารมณ์แบบเป็นการแข่งขันกันนะเพื่อนๆจำแบบว่าหมวดแชมเปี้ยนชิพได้ป่ะทุกคนที่จะมีการแจกคูปองแจกอะไรเงี้ยก็คือเป็นทักษะที่เหนือกว่านะครับหรือโชคที่ดีนะครับเข้าร่วมตอนนี้เพื่อเป็นเจ้าของสังเวียนนั่นเองนะครับอย่าลืมว่าเรานะครับมีสิทธิ์เนาะได้รับ skin นะครับ S หรือ S บวกนะครับถ้าเกิด S หรือ S บวกน่าจะเป็น skin ระดับ Ultimate ได้เลยนะครับหรือว่า Limited นั่นเองนะครับนะของอื่นๆใน Arena Store นั่นเองนะครับนะกิจกรรมก็จะมีตั้งแต่เห็นไหมเขาจะแบ่งเป็นรอบเลยเห็นไหมทุกคนคล้ายๆกับ ของแชมเปี้ยนชิพเราเลยนะครับกิจกรรมนี้น้องก็ต้องมาลองลุ้นดูนะครับว่าจะเข้าของไทยหรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะครับ skin นะครับผมเดี๋ยวจะมี skin 3 ตัวตรงนี้นั่นเองนะครับมีโอเมนนะครับมีแวนและมีวูคองนั่นเองนะครับน่าจะเป็น skin ระดับ limited ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมตรงนี้เราก็ต้องมาลองลุ้นอัปเดตดูนะครับผมว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ผมบอกว่ามีโอกาสเนาะแล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็คือเป็นเซต skin นะครับผมนะของไวเลตและแพนด้านั่นเองนะครับผมนะผมมองว่าน่าจะใกล้มาเต็มที่แล้วทุกคนน่าจะมาในการแข่งขัน AWC นี้ด้วยนะครับผมนะผมน่าจะจัดถ้าเกิดสมมติว่ามาแบบสุ่มเนาะเดี๋ยวก็ชอบสุ่มจะไม่ทำให้เกลือไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้อย่าลืมแฮชแท็กเซฟก็ชอบสุ่มกันด้วยนะครับเกลือกันไปอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็มาอัปเดตคร่าวๆนะครับผมนะเกี่ยวกับการสุ่มสกินนะครับผม5คูปองเนาะก็ใครที่ได้ไปยังไงก็คอมเมนต์ได้เนาะแล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมของเซิร์ฟนอกเนาะก็เป็นกิจกรรมคล้ายๆกับโหมดแชมเปี้ยนชิพของเราเนาะก็คือเล่นแข่งกันนั่นเองเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Fueled by them to see the horizon.